ขออนุญาตเย็นๆเนาะ จังหวะนี้สวยนะครับ ลูกแตง
กลับมาอีกครั้งกับมหกรรมงานอาหารและเครื่องดื่มเมืองพัทยา Pattaya Hospitality Show สองพันยี่สิบสี่ โดยมีพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา โดยมีนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ณ โรงแรมเดอะไซน์พัทยา ซึ่งมีนายสรรเพ็ชร ศุภบวรเสถียร นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออก เป็นผู้กล่าวรายงาน ร่วมด้วยนายกฤษณะ บุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา ผู้บริหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยา ชมรม เอฟ แอนด์ บี มืออาชีพเมืองพัทยา สมาคมเชฟภาคตะวันออก ชมรมผู้บริหารงานแม่บ้านภาคตะวันออก สมาคมสปาและเวลเนสภาคตะวันออก พร้อมแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน ร่วมงานอย่างคับคั่ง สำหรับการจัดงาน Pattaya Hospitality Show สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือระหว่างเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยา สมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออก ชมรมนักบริหารงานอาหารและเครื่องดื่มมืออาชีพเมืองพัทยา สมาคมเชฟเมืองพัทยา และจังหวัดชายฝั่งทะเลตะวันออก ชมรมผู้บริหารงานแม่บ้านภาคตะวันออก และชมรมสปาพัทยา ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเดอะไซน์พัทยา ซึ่งภายในงานประกอบด้วยการแข่งขันความสามารถของบุคลากรด้านการท่องเที่ยวหลากหลายรายการ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวเป็นสำคัญ อาทิเช่น การแข่งขัน Bartender Contest สองพันยี่สิบสี่ การแข่งขัน Miss Bartender Contest การแข่งขันปรุงอาหารจากเชฟมืออาชีพ การแข่งขันจัดดอกไม้ การแข่งขันจัดโต๊ะอาหาร Western Table Setup การแข่งขันนวดไทย และการแข่งขัน Spa Booth Decoration Challenge เป็นต้น พร้อมงานแสดงสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจโรงแรมและการท่องเที่ยว พร้อมสินค้ากว่า ห้าร้อย รายการที่น่าสนใจอีกมากมาย ซึ่งตลอดการจัดงานทั้งสองวัน พบว่ามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมการแข่งขัน และเข้าร่วมชมงานเป็นจำนวนมาก ถือได้ว่าเป็นงานที่รวบรวมกิจกรรมการแสดงและการแข่งขันสุดยอดฝีมือ ผู้ให้บริการงานโรงแรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคตะวันออก ซึ่งจะทำให้เกิดการพัฒนาทักษะการให้บริการนักท่องเที่ยวแบบมืออาชีพ และยกระดับมาตรฐานวิชาชีพ การให้บริการนักท่องเที่ยวของโรงแรมในเมืองพัทยาและภาคตะวันออก สู่ระดับสากลต่อไป
วางแหงนขึ้น ซึ่งเป็นองค์ประกอบของเนื้องานชิ้นนี้ผ่าน ขออนุญาตละเอียดเนาะ จังหวะนี้จะสวยนะครับ ลูกแตงหนึ่งลูกผ่านสองลูกผ่านสามลูกผ่านงานมองไกลแต่โชคร้ายนิดนึงคือมีสปอตไลท์ส่อง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.